ผมนายศักดาวุฒิ บุญเซ็ง เป็นประธานแปลงใหญ่กลุ่มเกษตรกรทำนาบ้านบางกระทุ่มในหมู่ที่ 6
ผมนายจำนงพลข้อง เป็นรองประธาน กลุ่มนาแปลงใหญ่ของหมู่ที่ 6 ตำบลบางกระทุ่มครับ ก็จะ เล่าท้าความ ก่อนที่จะ ความเป็นมาของ การ ทำนาแปลงใหญ่เนี่ย สมัยก่อนนั้น ผมเป็น สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางกระทุ่ม ก็มาเล็งเห็นว่าประชาชนในหมู่บ้านเนี่ย มีอาชีพ ทำการเกษตรจะ80%ครัวเรือน ก็เลยว่า ดูปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ เวลาทำนา ชาวนาในหมู่บ้านของผมก็ต้องไปกู้เงินนายทุน มาใช้ แล้วก็นายทุนก็คิดดอกเบี้ย แรกๆก็ร้อยละ5 บาทต่อเดือน มาทางหลังก็ร้อยละ3 บาทต่อเดือน ผมก็เห็นว่าประชาชนเกี่ยวข้าวได้ก็ต้อง ไปใช้ค่าปุ๋ยค่ายาที่กู้ยืมเขามา ผมก็เลยทำโครงการ ขอความช่วยเหลือไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลในสมัยนั้น ในสมัยที่ยังเป็นอบตอยู่ ก็ ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลตอนนั้นก็ให้ตั้งกลุ่ม ตอนที่ผมตั้งกลุ่มตอนนั้นก็คือมีสมาชิกประมาณ 30 ครัวเรือนที่เข้ากลุ่ม เพราะว่ายังไม่เห็นผลอะไรก็ไม่มีใครอยากเข้ากลุ่ม อันนี้ผมก็เลยทำโครงการขอความช่วยเหลือในด้านปุ๋ยมาช่วยเกษตรกร เพราะว่าเกษตรกรนั้นต้องใช้ปุ๋ยแล้วไปกู้ยืมนายทุน ก็ได้รับ งบประมาณมาครั้งแรก เป็นขอเท้าความหน่อยครับสมาชิกอบตเนี่ยจะมีเงินพัฒนาได้300,000 บาท ผมก็เลยของบ ปีละ100,000 บาท มาช่วยซื้อเป็นวัสดุการเกษตร ทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็อนุมัติให้100,000 บาท โดย เป็นทางองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้ซื้อปุ๋ย ผมก็รับเป็นวัสดุ เป็นปุ๋ยมา ตอนนั้นก็เป็นปุ๋ยยูเรียปุ๋ยทน แบ่งส่วนกันครึ่งกัน ครั้งแรกปี2 ปีแรกผมก็เอามาให้ยืม ให้ประชาชนในหมู่บ้านยืม พอเกี่ยวข้าว ประมาณ3 เดือนเศษ ประชาชนก็ เอาเงินมาคืนตามราคาปุ๋ย ตอนนั้นก็ราคาประมาณ ถุงละ300เศษๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้คิด อะไรแก่เกษตรกรเพราะว่าเป็นความช่วยเหลือจากองค์การบริหารส่วนตำบล นี้ เงินก็เข้ามาตั้งเป็นกองทุน จุดเริ่มต้นเลยก็ไปตั้งเป็นกองทุนเริ่มตั้งแต่ สมัยนั้นผมขอเท้าความไปหน่อยนึงว่าผมได้ประธานอาวุโสคนหนึ่งเป็นที่ปรึกษาคือนายเชยชีคงเนียม เขาเป็นประธานก็ตั้งท่านเป็นประธานกลุ่มแล้วก็ได้เงินมาผมก็ทำทุกปี ทำโครงการสนับสนุนวัสดุการเกษตรให้แก่กลุ่มของหมู่ที่6พอ 2-3 ปีต่อไป ปุ๋ยก็เยอะขึ้น นะจาก100 กว่าลูกก็เป็น200 300 ลูกเป็นทวีคูณขึ้นโดยการช่วยเหลือจากองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็ รวบรวม ทุนนั้นเป็นกองทุนของหมู่บ้านเป็นกองทุนให้เกษตรกรกู้ยืมก็จะเริ่ม มาต่อมาผู้ใหญ่ อดีตผู้ใหญ่เก่าก็หมดวาระแล้วก็ได้ผู้ใหญ่ใหม่ขึ้นมาคือผู้ใหญ่ศักดาวุฒิบุญเซ็งก็มาทำกองทุนกันขึ้น ก็ท่านมีความสามารถแล้วก็ มีความซื่อสัตย์ นะไม่เบียดเบียนกองทุนไม่ ตั้งใจก็จะให้กองทุนเงินมากขึ้นนะครับนี่ผมก็ทำกันมา ได้รับเงินช่วยเหลือมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลประมาณ 5-6 แสนบาท นะครับนั่นคือการเริ่มต้น นะครับแล้ววันนี้ ท่านผู้ใหญ่ก็ให้ตั้ง เป็นเงินฝากเป็นเงินฝากออมทรัพย์
เป็นของกลุ่มเกษตรกร
เป็นกลุ่มออมทรัพย์ สมาชิกที่จะมากู้ยืมปุ๋ย ก็ต้อง เอาเงินมาฝากรายเดือน อันนี้ก็จะทำให้เงินมันเพิ่มขึ้นทุกเดือนทุกเดือนแล้วก็ถึงปีเราก็จะมีเงิน
เงินปันผลให้
ปันผลให้แล้วก็จะมีเงิน เงินเรียกเงินไหนเงิ
ของออมทรัพย์ดอกเบี้ย
นออมทรัพย์อะที่เก็บ200เงินอะไร
เงินหุ้น
เงินหุ้น เนี่ยครับเราก็จะมีเงินหุ้นทุกปีถึงปีสมาชิกจะกู้ยืม ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นเงิน ท่านจะต้องเอาเงินมา200 บาทเพื่อจะได้ไปถือหุ้น อันนี้ก็ทำให้กลุ่ม กองทุนบ้านหมู่ที่6ก็โตขึ้นไวขึ้นนะครับแล้วก็ต่อมาเราก็ได้ เงินกขคจเนี่ยนะมาสมทบเป็นเงินกู้ประชาชนในหมู่บ้านก็ ไม่ไปกู้กองทุนไม่ไปกู้นายทุนเลยนะครับก็ทำให้กองทุนของเรา เนี่ยมีเงินหลายล้านเดี๋ยวลองถามผู้ใหญ่ดูว่าปัจจุบันนี้เรามีเงินหมุนเวียนเท่าไหร่แล้ว
แล้วการบริหารก็คือ เงินทุกกองทุนทุกกลุ่มที่พวกเราบริหารกันอยู่นะครับดอกเบี้ยราคาเดียวกันหมดครับดอกเบี้ยคือร้อยละ6 บาทต่อปีนะครับร้อยละ6 บาทต่อปี ตอนนี้เงินแต่ละกลุ่มของผมมีทั้งหมดตอนนี้รวมแล้วก็9 ล้านกว่าบาทในหมู่บ้านครับ
เมื่อก่อนในล้มลุกคลุกคลานนะครับ
ก่อนนี้มันไม่อย่างนี้กองทุน
กองทุนเนี่ย ผมหาเงินมาให้อ่ะแล้ว มันสูญหมดอ่ะ
ลุงจุ๋ยผู้นำเป็นสิ่งที่สำคัญ
คือประสบความสำเร็จ
ครับตอบคำถามที่ว่ากลุ่มแปลงใหญ่ของหมู่ที่6เนี่ย มีความสำเร็จได้อย่างไรก็คือหนึ่ง คือความสามัคคีของกลุ่ม อันที่สองก็คือคณะกรรมการตั้งแต่ประธานลงไปถึง สมาชิกทุกท่านเนี่ยมีความใกล้ชิดกันแล้วก็ทำงานร่วมกัน อย่างกับเวลาเรา จะตากข้าว เราก็มาช่วยกัน บางครั้งอ่ะคน50-60 คนนะครับข้าวตากครั้งหนึ่งเป็น10 เกวียนนะครับท่านลองที่ดูใช้มือคนเนี้ยไม่มีเครื่องมือใดๆในการช่วยเหลือเป็นต้นว่ารถตักรถอะไรเงี้ยไม่มี เราก็ใช้คนเนี้ยใช้ไม้ดันกันอะไรกันแต่ก็ด้วยความร่วมมือ ของสมาชิก นะครับใครว่างก็ไป นะฮะก็นี่เป็นความสำเร็จ ของกลุ่มนะครับ อันนี้ก็คือ ความสำเร็จในกลุ่มนะครับและอีกอย่างหนึ่งหมู่บ้านผมเนี่ยไม่มีหมวกดำหมวกแดงเข้ามานะครับไม่มีเงินกู้จากพวกนายทุนต่างๆอะไรเงี้ยไม่มีใครเดือดร้อน ก็มาหาประธานกองทุนคณะกรรมการ เพื่อ แจ้งความเดือดร้อนนะผู้ใหญ่ก็จะช่วยทันทีเลยทำให้สมาชิกทุกท่าน ในกลุ่มเนี้ยไว้วางใจแล้วก็ ถือว่าหวงแหน นะกองทุนของหมู่บ้านเราแล้วนี่ก็
มันอยู่ที่ความซื่อสัตย์ของข้าราชการ
ครับกรรมการทุกท่านเนี่ยก็เป็นที่ไว้วางใจอ่ะเพราะว่าอย่างผม อยู่มา10-20 ปีแล้วเนี่ย ก็ ยังติดอยู่ในคณะกรรมการอยู่เรื่อยเพราะว่าเขาก็ต้องเลือกไปเป็นคณะกรรมการเพื่อจะได้ อยากรู้ข่าวสารของกองทุนอะไรประเภทนี้ผมก็จะมีเวลาว่างผมก็จะพูดไปทางหอกระจายข่าวให้ประชาชนในหมู่บ้านเข้าใจ